กราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะฮะท่านผู้ชมก็สวัสดีทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมอยู่เส้นบายพาสนะครับมอเตอร์เวย์ทางไปสวนเสือนะครับแวะมาเจอนะครับบ้านน็อคดาวน์โอ้โหเห็นแล้วแบบว่าหลายหลังมากนะครับรวมถึงหลังที่เขาไปส่งด้วยนะฮะ ก็คือว่าแวะมาก็เลย โทรสอบถามบริษัทขออนุญาตรีวิวเป็นแบบเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมได้ไหมในการตัดสินใจซื้อบ้านน็อคดาวน์นะครับอ่ะถ้าท่านใดอยากรู้ข้อมูลแล้วนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น ใช่ไหม อ่าไม่ใช่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าอยากรู้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ let's go ก่อนที่เราจะไปดูตัวบ้านนะฮะท่านผู้ชมก็นี่นะครับขอบคุณด้วยบ้านน็อคดาวน์ชลบุรีนะครับผมก็โทรไปสอบถามพี่เขาตามเบอร์นี้เลยเนาะนะครับว่าขออนุญาตรีวิวนะครับก็ใส่เครดิตให้พี่เขาท่านใดชอบนะครับลองไปติดตามทางเฟซบุ๊กเดี๋ยวผมจะขึ้นนะว่าเพจนี้นะฮะบ้านน็อคดาวน์ชลบุรีนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคหลังจากที่ผมนะครับได้ รีวิวนะครับสองหลังนี้ไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ เรามาดูนะครับสองหลังนะครับผมจะพาไปดูสามหลังสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับคืออันนี้นะครับ อ่าเป็น ลูกค้าซื้อแล้วนะฮะอ่าลูกค้าซื้อแล้วเขาไม่ได้จ้างผมนะคือผมมารีวิวพอดีจังหวะเขามายกบ้านพอดี <laughs> นะครับ อ่าลูกค้าซื้อแล้วนะครับผม นี่ฮะ ลูกค้าซื้อแล้ว แล้ว พี่เขากำลังนำไปจัดส่งแล้วก็ไปติดตั้งนะครับท่านผู้ชมเป็นแบบนี้เลย นะครับนี่ฮะ โอเคเราพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยนะครับ let's go มาเลยครับท่านผู้ชมนะครับ บ้านน็อคดาวน์ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นทรงจั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีส้มนะครับสวยๆเราสามารถเลือกสีได้และสีนี้นะครับอ่ะผมลืมนิดนึงตัวนี้นะฮะจะเป็นเหมือนสไตล์มินิมอลเลยนะครับสวยมากท่านผู้ชมราคาเนี่ยผมว่าอยู่ราคาเท่าๆกันประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไม่รวมห้องน้ำนะครับถ้าห้องน้ำเนี่ยผมสอบถามนะครับของฝ่ายขายเขาเพิ่มเติมเนี่ยเขาเพิ่มประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะ คือสวยมากนะขนาดเนี่ยมีขนาดหน้ากว้างสาม สามเมตรนะครับลึกลงไปห้าเมตรนะครับบ้านน็อคดาวน์หลังนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับสีเขียวหลังคาเนี่ยเป็น ซิงเกิ้ลรูฟ นะฮะ หลังคาใช้เป็น ซิงเกิ้ลรูฟ นะครับก็นำเข้าจากต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วส่วนของผนังเนี่ย ใช้เป็นนะครับแผ่นสมาร์ทบอร์ดของเชอร่านะ นะครับ อ่าเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมรีวิว บ้านน็อคดาวน์ทรงกล่องไปด้านหลังท่านผู้ชมเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นแผ่นอะไรนะครับนี่ฮะ อ่ นี่ฮะเป็นเอ่อสมาร์ทบอร์ดของเชอร่านะครับแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่มีรอยเก็บตะปูหัวน็อตเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับยิงขึ้นโอ้ยขออภัยนะฮะยิงขึ้นด้านบนด้านล่างแล้วยิงแผ่นทีเดียวครับท่านผู้ชมถามว่าแข็งแรงไหมผมว่า ระดับทำบ้านน็อคดาวน์เนี่ยต้องแข็งแรงแล้วนะฮะนี่ครับ นี่ฮะหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมีอะไรบ้างนะครับในตัวบ้านนะครับผม นี่ฮะ ก็คือว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับหลังนู้นนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่เดี๋ยวเราจะดูว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะครับ ได้ไฟสไตล์ โมเดิร์นแล้วนะครับไฟโชว์เนี่ยหน้าบ้าน สองดวง ถามว่าสวยงามไหมนะครับสวยงามมากนะครับสีเขียวมิ้นท์นะฮะนี่ครับคือหนึ่งเนี่ยผมว่าสีสามารถเลือกได้นะนะครับสีภายนอกภายในต้องลองสอบถามกันดูนะครับผมนะครับก็พยายามหาข้อมูลให้เยอะที่สุดนะฮะนี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูประตูบ้านเนี่ยท่านผู้ชมบ้านน็อคดาวน์หลังนี้เป็นแบบสั่งตัดเลยนะนะครับ เปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเดี๋ยวผมจะเปิดทางด้านซ้ายให้ดูก่อนนะ นะครับเปิดเข้ามาเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นสไตล์มินิมอลสีเขียว นะครับสไตล์มินิมอลสีเขียวนะฮะ นี่คือพื้นที่เนี่ยขนาด สามคูณห้า นะครับ ด้านซ้ายมีหน้าต่าง นะครับสไตล์ มินิมอลนะครับเป็นสีขาวนะนะครับแบบผลักอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ฮะเพราะว่าอะไร คือคือตัวบ้านเนี่ยเขาตั้งอยู่นะครับบนถนนอากาศร้อนมากครับท่านผู้ชมอากาศเนี่ยครับเปิดก็เย็นนะมีหน้าต่างสองบานนะครับนี่ฮะแล้วไฟ นะครับไฟจะให้ไว้สี่จุดทางด้านบน นะครับไฟด้านบนให้ไว้สี่จุดเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม นี่ พื้นนะครับ นี่ฮะเป็นพื้นกระเบื้องยางนะครับลามิเนตนะฮะก็ลายไม้สวยงามมากเลยนะครับ ผนังเนี่ยทาเป็นสีขาว คือเรียบไปหมดเลยนะ นะครับนี่ฮะหลังนี้ ต่อมาครับเราดูหลังแรกกันจบแล้วเนาะ นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ย ไปดูนะครับหลังต่อมานะครับหลังต่อมาเนี่ยจะเป็นหลังที่สองนะครับ หลังนี้ผนังด้านข้างใช้เป็นสีเทาอ่อนนะครับแล้วด้านหน้าใช้เป็นสีส้มออกสไตล์มินิมอลเลย นะครับ นี่แล้วก็ตรงนั้นนะครับเขาจะมีติดตั้งแอร์คือบริษัทเนี่ยที่ผมถามพี่เขาเบื้องต้นนะที่เขาไปส่งบ้านแล้วนะฮะเขาบอกว่ามีทีมติดตั้งแอร์ทีมจัดส่งทีมฝ่ายซื้อฝ่ายขายของเขานะครับรายละเอียดของเขานะฮะเยอะแยะนี่ครับด้านข้างจะเป็นสีเทานะครับตัดด้วยสีขาว นะครับหลังคาเป็น single roof นะฮะหลังคา single roof เพิ่มความเย็นนะครับในราคา หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบางท่านบอกผมโอ้โหรีวิวอวยจังเขาจ้างหรือเปล่าไม่ได้จ้างนะครับผมรีวิวที่ผมผ่านมานะครับอ่าใครติดตามผมเป็น เอฟ ซี ผมกับน้องเอ๋จะรู้นะครับว่าเรารีวิวทุกอย่างครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เจอบ้านดีๆได้เจอช่างนะครับได้รู้ข้อมูลนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะตรงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ย นะครับก็ประมาณยี่สิบเซนนะครับมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรชานพักนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเปิดประตูไปดูด้านหน้ากันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะท่านผู้ชมอ้าว พี่เขาล็อกนะครับฝั่งนี้อ๋อ นี่ฮะผมเห็นเขาเข้าด้านข้างเราไปเข้าด้านข้างกันนะครับไม่เป็นไร นะฮะด้านหน้าล็อกนะครับ เราก็ไปเข้าด้านข้างนะครับผมนี่ฮะด้านข้างเนี่ยมีประตูเนี่ยจะมีสองฝั่งนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเข้าด้านข้าง นี่ครับ อ้าว เห็นพี่เขาเปิดอยู่นะฮะไม่รู้ว่าล็อกหรือเปล่าอ่ะ โอเค นะครับ เปิดเข้ามานะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นแบบ กระเบื้องยางนะครับ ลายแบบสีเทาอ่อนๆครับท่านผู้ชมเหมือนแบบน้ำตาลอ่อนๆนะครับเป็นสไตล์แบบ เห็นแล้วสบายตาครับผมนะฮะ มีหน้าต่างหนึ่งบานนะครับ สองบานตรงนู้นเป็นแบบบาน fix นะฮะท่านผู้ชม นะครับบาน fix คือเป็นบานโชว์อย่างเดียวนะครับ ปิดเปิดไม่ได้นะครับแต่ตรงนี้เราก็เปิดได้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดด้านหน้าด้วย นะครับเพราะว่าให้ลมถ่ายเทครับท่านผู้ชมคืออย่างที่บอกครับเราร้อนอ่ะนะฮะเนาะก็อยากจะเปิดท่านผู้ชมดูนะครับเป็นแบบนี้เลยไฟเนี่ยมีให้สี่จุดนะครับไฟด้านบนนะฮะ มีให้สี่จุดเลยทีเดียว นะครับมีหน้าต่าง ตรงนี้ หน้าต่างเป็นบาน fix เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมเป็นบาน fix ไม่สามารถปิดเปิดได้ นะครับ มีปลั๊กไฟใช้สอยให้สองจุดนะครับแต่ละหลัง นะครับตู้เบรกเกอร์ไฟทางอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเขาจะติดแอร์ติดตั้งแอร์นะครับก่อนนำส่งเลยนะครับก็ผมว่าทางเจ้าของเนี่ยอยากจะได้แอร์นะครับนี่ฮะ อ่าเป็นประมาณแบบนี้ครับ นี่สวยไหมฮะ นี่ครับหน้าต่างสั่งตัดนะครับหน้าต่างประตูสั่งตัดทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับเราพามาชมสองหลังแล้วนะครับ นี่ฮะสองหลังนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับหลังนี้ นะครับเป็นหลังสุดท้ายนะครับเพราะว่า พี่เขาก็ไปส่งแทบจะหมดแล้วนะฮะตัวนี้นะครับท่านผู้ชมราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทครับท่านผู้ชมหลังคาเป็น ซิงเกิ้ลรูฟ ตัวนี้จะเป็นสีเทาออกดำๆแบบสไตล์แบบ โมเดิร์นนะครับคนอชอบโทนสีดำนะฮะจะสวยมากนะ นะครับ นี่ฮะให้เดินดูก่อนนะครับผม อ่านี่ครับเห็นไหมครับเป็นโทนนะครับสตรีมดำเลยนะฮะ นี่ครับแล้วก็ตัดด้วยขาว ออกสไตล์มินิมอลนะฮะ ผสมนะครับถ้าเรามอง นี่ครับ เห็นไหมฮะเนี่ยครับอันนี้จะสไตล์แบบมินิมอลนะครับตรงตัวสีเขียวก็สไตล์เหมือนทรงจั่ว บ้านเรานะครับตัวนี้ก็ออกจากสไตล์มินิมอลเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะตรงนี้มี ชานพักขึ้นด้านหน้าเนี่ยประมาณสักสี่สิบเซนนะครับสามสิบเซนประมาณนี้ผมไม่ได้วัดรายละเอียดนะนะครับแล้วก็ ตัวบ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมหลังสุดท้ายแล้วเนาะขนาดสามนะครับสามเมตรยาวไปเจ็ดเมตรครับนี่ฮะสามคูณเจ็ด นะครับเป็นแบบไหนบ้างนะครับก็เบอร์โทรติดต่อได้ทั้งสองเบอร์นะฮะที่เขาให้ไว้ด้านข้างเนี่ยเป็นไฟโชว์นะครับสองดวงแล้ว นะฮะ นี่ครับด้านข้างก็อย่างนี้มีหน้าต่างสองบานนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดประตูเข้าไปดูด้านในกัน นะครับ นี่ฮะหลังนี้ สองแสนเก้าหมื่น นะครับมีห้องน้ำเป็นแบบไหน นะครับ โอเค ขนาดสามคูณเจ็ดนะครับด้านซ้ายมือมีหน้าต่างสองบาน นะครับนี่ฮะ มีไฟ ด้านบนนะครับเป็นไฟดาวไลท์นะครับสี่ดวงขออนุญาตเปิด หน้าต่างนะครับเดี๋ยวถ่ายทำเสร็จแล้วก็จะมาปิดให้พี่เขาเพราะว่าผมร้อน <laughs> นะครับนี่ฮะตรงนี้จะเป็นประตูไปห้องน้ำทางด้านซ้ายมือคือ ตู้ไฟนะครับ เปิดเข้าไปอ่ะเรายังไม่เคยเห็นห้องน้ำเลยขออนุญาตชมห้องน้ำหน่อยนะครับ นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อน อ่ะโอเค ห้องน้ำเป็นประมาณแบบนี้เลย นะครับปูกระเบื้องเนี่ยเป็นสีดำเหมือนกัน นะครับนี่ฮะ เป็นประมาณแบบนี้ มี shower rain มีชักโครกนะครับชักโครกเอ่อเป็น two piece นะ นะครับนี่ฮะ ใหญ่นะครับตัวนี้แล้วก็มีอ่างแขวน นะครับมีล้างมือมีเอ่อ กระจกนะครับประมาณแบบนี้ก็ด้านล่างก็ ด้านล่างที่ท่านผู้ชมเห็นปูเป็นกระเบื้องแล้วนะนะครับหยาบมากนะฮะคือเดินไม่ลื่นเลย นะครับแล้วก็มุมมอง ทางด้านนอกจะเป็นประมาณแบบนี้โอเคนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับจบลงไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับ